สวัสดีครับ นี่คือรายการภาษาใต้ฉบับชาวบ้านครับ วันนี้ผมก็ขอนำเอา คำว่า นามาคุยต่อ เพราะว่านานี่มันเป็นชีวิตจิตใจเป็นวิถีชีวิตของ ชาวปากใต้ นะครับ มีคำที่เกี่ยวข้องกับนา อีกหลายอย่าง เช่น วิธีการทำนา เขียนนี้นะครับ เขียนอย่างนี้นอหนูสระอาอ่านว่านา นาก็หมายถึงพื้นที่ราบที่มีคันกั้นน้ำไว้เป็นแปลงๆสำหรับปลูกข้าว เขาก็เรียกว่า นา ทีนี้นาก็มีวิธีการปลูกหลายวิธี นาแบบหนึ่งเขาก็เรียกว่า นาดำ นาดำนี่ไม่ได้หมายถึงว่านานั้นมีสีดำแต่เป็นการวิธีปลูกข้าวอย่างหนึ่งโดยวิธีการ ดำ นั่นก็คือ หลังจากที่ เขาไถเขาคราดนะปรับพื้นที่ให้เป็นนา มีโคลนมีตมเป็นเทือกเรียบร้อยแล้ว เขาก็ เอาต้น ข้าวต้นกล้าที่เพาะปลูกไว้ที่อื่นนั้นถอนมา แล้วก็มาดำลงไปในนา จึงใช้การเรียกนาที่ปลูกด้วยวิธีนี้ว่า นาดำ นา ดำครับ ทีนี้ถ้าหากว่า นานั้นไม่ใช้วิธีการดำก็จะใช้อีกวิธีหนึ่งนั่นหมายความว่าหลังจากที่นาทำเทือกเรียบร้อยก็หมายความว่าไถคราดทำให้เป็นโคลนเป็นตมเป็นขี้เลนพร้อมที่จะเพาะปลูกได้แล้วเขาก็จะใช้ เมล็ด ข้าวเนี่ย เมล็ดข้าวหว่านลงไปหว่านลงไปหว่านลงไปโดยที่มันยังไม่ได้เป็นต้นกล้านะ นาที่ปลูกด้วยวิธีนี้เขาเรียกว่า นาหว่าน นาหว่านหรือชาวปากใต้เรียกว่านาหวาน นาหวานก็หมายถึงว่านาที่ปลูกด้วยวิธีการหว่าน ข้าวเปลือกลงไป นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับแบบแรก ครับทีนี้การปลูกอีกแบบหนึ่ง นาเนี่ยเขาเรียกว่า นาเชิงซังนาเชิงซังชาวปากใต้ออกเสียงเป็นนาเชิงซัง นาเชิงซังก็หมายถึงว่า นาที่ปลูกข้าวแล้ว ถ้ามีต้นซังที่ตัดเอารวงไปเรียบร้อยแล้วปกติชาวนาก็จะต้องเผาเพื่อจะไถกลบแล้วก็ปลูกใหม่ นะฮะแต่อันนี้ไม่ได้เผาครับ เอาไถมาไถลงบนซังนั้นนะ ให้เปื่อยยุ่ยแล้วก็เอามา ปลูกข้าวใหม่ก็เรียกว่านาเชิงซังก็คือนาที่ปลูกโดย ในปีนั้นไม่ได้เผาซังนั่นเองครับ ทีนี้พอปลูกเสร็จแล้ววิธีการก็คือเขาเรียก นานั้นว่านาว่า นาว่า ว่านี่ก็คือ พาแบ่งปันกันวะกันก็คือแบ่งกัน เรียกว่านาว่าก็คือทำแบ่งกันนั่นเอง นั่นหมายความว่านานั้นน่ะเจ้าของที่นามีที่นา แต่เจ้าของที่นาไม่ได้ทำนา ส่วนมีคนมาอาสาจะทำนาให้ แล้วพอได้ผลผลิตออกมาเขาก็วะกันก็คือแบ่งกัน จึงเรียกนานั้นว่านาว่า นาว่าก็คือทำนาแล้วแบ่งกัน ครับ ถ้าหากว่าท่านชอบใจจะกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ก็จะเป็นพระคุณครับ